เออใช้ เทนเดอร์ใช้เลดลาวาใช้กิ่งทองแล้วก็กลายเป็นคนขี้เกียจไปเลย
เดี๋ยวเที่ยวหน้าเจอกันใหม่
เออ
เกลี้ยงวันนี้
เนี่ย
เอ๊ะ
ยาย นี่ บอกบอกอ้วนอ้วน อ้วนแม่แม่เขาบอกข้าวเตี้ยเว้ย <laughs> ชอบใจ เตี้ยตรงไหน <laughs> พูดแต่ลวงออกมาใช้ได้เลยวะ
แต่ดีนะกลางวันอากาศยังร้อนนะแมนนะ
โอ้ใช่
คืนเย็นกลางวันแดดยังช่วยนะ
ถูก
ถ้ากลางวันไม่มีแดดนี่ก็
ยุ่งยุ่ง
แย่เหมือนกันนะเนี่ยเพราะมันอั้งอะ
เออ
ตอนนี้แดดมันแรงอ่ะ
นี่ศึกษาเราทำต้องศึกษาข้าวด้วยบางทีอ่ะ
ข้าวพันธุ์นี้มันไม่สูงมากอยู่แล้ว
ใช่
พี่ต้นพี่พี่ต้นบอกหน้าหน้านี้ใช้เทนเดอร์ใช้ใช้เลียใช้กิ่งทองกูกลายเป็นคนขี้เกียจไปเลย
โอ้นี่มันธรรมดา
ดูอย่างเดียวเลย
หน้า วัน ก่อนหน้าที่แล้วอ่ะก่อนก่อนที่หน้าที่แล้วนะ เอาเครื่องมาตัดสองรอบ เครื่องเปิดเขาตัดข้าวดีดอ่ะ
เปิดใบ
มาตัดสองรอบ
เสียตังค์
ตัดเองด้วยเลยด้วยโหบางที ตัดตัดไปแล้วก็โผล่ตัดตัดไปก็โผล่มันก็ท้อ
เบื่อ
ท้อ
มันทำให้เบื่อ
ท้อเองอ่ะเราท้อตัวเองไม่ใช่ว่าเราขี้เกียจแต่แต่เรามาท้อเองอ่ะ
พอพอตัดปุ๊บ สองคืนน่ะนอนยังไม่พอจะหลับสนิทเลยอ้าวเขาเด็กกูโผล่อีกแล้ว
ตัดอีกแล้ว
<laughs> ตัดอีกแล้ว ตอนนี้
นี่ หน้านี้ตัดมั้งยัง
ไม่ได้ตัดจะไปตัดยังไง
โอ้กลายเป็นคนขี้เกียจไปเลยนะ
เดี๋ยวรอให้กลมเดี๋ยวออกเก็บที่มันเนี่ยนี่ที่ลงเหลือๆเนี่ยเก็บให้มันบางหน่อย
ไอ้นี่ ที่มันที่มันห่างๆต้นเนี่ยนะ
โอ้โห ทำไมเป็นคนอย่างนี้เนี่ย
ใช่ เดี๋ยวเก็บอีก
โอ้ย แหม <laughs> ยายเจนิตยาข้าวเตี้ย เฮ้ยข้าวเตี้ย เออดูรวงสิเนี่ย
เนี่ยยังออกคายังไม่ยังไม่
ไม่
อ
ยังไม่สุดคอยัง
หมดเลย
ื
เนี่ย
ม
เลย
ยังออกไม่หมดทั้งนั้นนะตรงเนี้ย
เนี่ย
อืม
เออเจ๊เขาบอกข้าวเตี้ย
แต่นะ
เอาในขนาดลมแรงๆแกสอนไม่ร่วงจริงๆนะ
ร่วงก็เกสรเหนียว
อืมผสม
เหนียวจริง
มันผสมติดดี
ผสมเนี่ยเงี้ยเรียกดีจังเลยเนี่ยแล้วนั่นมันจะติดรวงดีติดเข้าเนื้อ
ผสมติด เนี่ย
เตาเตา
ดีอ่ะ
โอ้โห เขียวไม่เลิกด้วย
นี่อย่างของน้ายังเข้าเนี่ยยังละโคนเนี่ยโคนเนี่ยเข้าไม่เต็มเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวเปิดแม่รู้เรื่องกี่โคนนะไอ้คนนี้
เนี่ย ยิ่งยิ่งยิ่งรวงนี่เนี่ยไม่ไม่เข้าเนื้อเลยเนี่ย เห็น
<laughs> ละแงะทั้งละแงะเลยไหมเนี่ย
เออทั้งละแงะเออเนี่ยทั้งรวงเลยเนี่ย
ไม่ยอมเข้าเนื้อ
ไม่ยอมเข้าเนื้อเลยเนี่ย
เออ อย่าไปแหวกมากสิแหมมือบอลกันเนี่ยเราเนี่ย
ดูไง ดูทุกวันเนี่ยดูเนี่ยดูเนี่ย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 ต้นลูกมันมาเห็นป่ะเนี่ย
<laughs> ดูดิ เออ
เนี่ยกอหนึ่งสามสี่ต้นเนี่ยต้นลูกมันน่ะเนี่ย
ออก เออออกทุกต้นนะ
นี่ต้นแม่อยู่นี่
เออ ออกทุกต้นนะ
เออ
อ่าไม่รู้ว่ากอหนึ่งสิบต้นก็ได้สิบลวงอ่ะ
นี่ต้นแม่
เออกอหนึ่งสิบต้นก็ได้สิบลวงอ่ะ เนี่ยเดินมาไม่รู้ตั้งเยอะแยะเลยเนี่ยเพิ่งเห็นรวงขาวนะรวงรวงเอ้ยไม่ใช่ข้าวจริงข้าวดีด้วยมีหาง
ข้าวดีดเป็นนี่เป็นไอ้นี่เลย
มันมันมันเป็นอย่างนั้นวะเขาดิ
มันเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย
ไม่รู้
มันเป็นโรค
มันเป็นโรคไหม เออ
เหมือนกับคุณ ไม่ได้กินเคมีหรือเปล่า
นี่อันนี้อันนี้อันนี้เขาก็ดีดนะเนี่ยแมน
เคมีน่าจะกินแต่มันกินคงกินไม่ไม่เยอะอะ
เออ
แต่ก็ดีดไม่มีหางใช่ไหมเนี่ย
ไหนเขาดีนะนะ
เนี่ย ดีอ่ะ
ใช่
ทำไมเม็ดมันสั้นจังอ่ะมันยาว
ห้าสี่ห้าหนึ่งเม็ดสั้น
นะ
เดี๋ยวมันยังไม่ก้มอ่ะเออเนี่ยธรรมชาติระบบนิเวศมันกลับมาแล้ว พื้นนามันฟื้น
เช้าแมงมุมนี่เพียบเลยอะชักใยเต็มไปหมดเลยอะ
โหดูเนี่ยดูต้นลูกเนี่ย เนี่ยอย่างนี้นะแมนยังอยู่อ่ะ
<laughs> แหวกดูแล้วพี่ต้นชอบชอบใจ
นี่เห็นไหมเนี่ย เห็นเห็นต้นลูกไหมเนี่ย
ทำไม เออ
นี่ต้นแม่อยู่นี่นะ
อ่า
นี่นะต้นแม่นะนี่แม่นี่แม่
ต้นแม่
แม่สองรวงนี่นี่ลูกนะ
ให้ลูกกี่รวงนะ
ลูกลูกมาอยู่ ข้างล่างแบบไอ้นี่เลยอ่ะ
<laughs> ออกไหม
เนี่ย
เออออก
ต้องบอกให้มันเกี่ยวต่ำนะเนี่ย
สองวันแล้วเนี่ย
ต้องใช่พี่ต้นต้องบอกให้เกี่ยวต่ำเพราะเพราะว่าลูกข้าวเยอะมากมันออกมันออกมันออกทุกแขนงเลย
อืม อ่า
เนี่ยโอ้โห
น้องตังน้องแตม